ฝีมือเองดีมากนะหมวด โรงเรียนตำรวจเขามีสอนด้วยเหรอวะ
คงมีดิ ไม่งั้นจะจับโจรได้ไง
<laughs> แล้วเองมาเป็นตำรวจทำไมวะ ข้าเห็นเองโดนตามข้าไม่เว้นแต่ละวัน
เสือผานรู้ได้ไง
เองจะถามทำไมให้มากความ เอาเป็นว่าข้ารู้ของข้ากันแล้วกัน เฮ้ย มองข้าแบบนี้ คิดว่าข้าเป็นคนทำร้ายเองงั้นสิ
แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ แต่เองจะเชื่อหรือไม่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเองละ
ฉันเชื่อ
เองเป็นคนดี ไม่น่าเป็นตำรวจเลยวะ
ฉันใฝ่ฝันว่าอยากเป็นตำรวจ ตั้งแต่จำความได้ แม่ของฉันบอกว่า คนทำชั่วได้ดีเต็มบ้านเต็มเมือง ฉันอยากจะปราบไอ้คนชั่วนั้นให้มากที่สุด ถึงแม้จะต้องตาย ฉันก็ไม่เสียดายชีวิต
ดี ข้าไม่เคยเห็นตำรวจที่กล้าบ้าบิ่นอย่างเองมาก่อน
ว่าแต่เสือผานเถอะ ทำไมถึงได้มาเป็นโจร
ก็เพราะไอ้ศักดาไง มันยัดข้อหาขนยาเสพติดให้ข้า ทั้งที่ข้าไม่เคยรู้เรื่องชั่วๆของมันเลย ที่ข้าต้องติดคุก ก็เพราะมันนั่นแหละ
เพราะเรื่องนี้เหรอ ถึงได้แค้นในกำนันศักดานักหนา
แล้วถ้าเป็นเอง เองไม่แค้นเหรอ ติดคุกอยู่20 กว่าปี ทั้งที่ข้าเป็นผู้บริสุทธิ์
เสือผานติดคุกมา20 กว่าปี พอจะรู้จักคนชื่อจอมไหม ว่าไง รู้จักนายจอมไหม
ข้าไม่รู้จักคนชื่อจอม เอ็งจะถามหามันไปทำไม
ไม่มีอะไรหรอก ถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็ รีบกินเอาแรงซะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับบ้านผาเหล็กแล้ว
BugabooInter